การพัฒนาอาหารเม็ดละลายช้าโดยใช้โปรตีนทดแทนจากไข่ผำเสริม Bacillus subtilis เพื่อลดการเกิดโรค Early Mortality Syndrome หรือโรค EMS ในกุ้งขาวแวนนาไม เกิดมาจากการที่เราได้ลงพื้นที่สอบถามปัญหากับเกษตรกรโดยตรงในจังหวัดฉะเชิงเทราและปราจีนบุรี พบว่ากุ้งตั้งแต่ระยะ post larva ไปจนถึงโตเต็มวัยต้องการอาหารที่มีโปรตีนสูง อีกทั้งยังเผชิญปัญหากับโรค EMS จากเชื้อ Vibrio ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมากค่ะ จากการศึกษาเราพบว่าไข่ผำเป็นพืชที่โตได้ง่ายตามแหล่งน้ำนิ่งในประเทศไทย และมีโปรตีนสูง พร้อมทั้งกรดอะมิโนจำเป็นอย่างครบถ้วน เราจึงต้องการนำมาทดแทนปลาป่นซึ่งกำลังเผชิญปัญหาการลดลงของทรัพยากรสัตว์น้ำ และแรงกดดันราคาจากตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจากงานวิจัยเราพบว่า Bacillus subtilis เป็นโปรไบโอติกที่สามารถยับยั้งเชื้อก่อโรคได้ การเคลือบอาหารเม็ดด้วยไคโตซานจะทำให้อาหารของเราคงตัวอยู่ในน้ำได้นานขึ้นค่ะ จึงเกิดเป็นแนวคิดในการพัฒนาโครงงานนี้ขึ้นมา โดยโครงงานของเราสอดคล้องกับ SDGs ในหัวข้อที่ 9 12 และ 14 ค่ะ โครงงานของเรามีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. พัฒนาอาหารเม็ดละลายช้าโดยใช้โปรตีนทดแทนจากไข่ผำเสริม Bacillus subtilis สำหรับกุ้งขาวแวนนาไม และ 2. ศึกษาประสิทธิภาพของอาหารเม็ดละลายช้าในการลดการเกิดโรค Early Mortality Syndrome ในกุ้งขาวแวนนาไมค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการพัฒนาสูตรอาหารเม็ด โดยใช้โปรตีนจากไข่ผำทดแทนปลาป่นในสัดส่วนต่างๆ โดยศึกษาทั้งหมด 6 สูตร แบ่งเป็นสูตรควบคุมที่เป็นอาหารเชิงพาณิชย์ 1 สูตร และสูตรที่พัฒนาขึ้นอีก 5 สูตรที่ปรับเปลี่ยนปริมาณไข่ผำและปลาป่น แต่วัตถุดิบอื่นๆยังคงมีปริมาณคงที่ค่ะ จากนั้นเมื่อนำอาหารทั้ง 6 สูตรไปเลี้ยงกุ้งและสังเกตการเจริญเติบโต พบว่าอาหารสูตร 3 ที่มีไข่ผำ 20% และปลาป่น 20% ได้ผลดีที่สุดคือ กุ้งมีอัตราการเจริญเติบโต 0.0691 กรัมต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ 17.15% ต่อวัน และอัตราการแล่เนื้อ 0.4343 ค่ะ จากนั้นนำไปเคลือบสารละลายไคโตซานในระดับความเข้มข้น 0.02 ถึง 0.08% Volume by Volume เพื่อพัฒนาอาหารเม็ดละลายช้า พบว่าความเข้มข้น 0.06 ถึง 0.08% มีประสิทธิภาพสูงสุดคือ อาหารเม็ดมีความคงตัวในน้ำมากกว่า 91% ส่งผลให้อาหารเม็ดละลายช้า เราจึงเลือกอาหารสูตร 3 เคลือบด้วยไคโตซาน 0.06% ไปพัฒนาในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นต่อมาเราเสริม Bacillus subtilis 0.5% weight by weight ในอาหารเม็ดสูตรที่ 3 และเคลือบไคโตซาน 0.06% และเก็บอาหารเม็ดไว้ 10 วัน โดยวัดปริมาณ Bacillus subtilis ในวันที่ 5 และวันที่ 10 ตามลำดับค่ะ ผลการทดลองพบว่าอาหารเม็ดสูตรที่เราพัฒนาขึ้นยังคงปริมาณ Bacillus subtilis ในปริมาณที่สูง โดยวันที่ 10 ยังคงตรวจพบเฉลี่ย 2.37 คูณ 10 ยกกำลัง 7 CFU ต่อกรัม ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์โปรไบโอติกในอาหารสัตว์ค่ะ สัดส่วนของสปอร์ยังสูงกว่า 92% ตลอดการเก็บรักษา แสดงให้เห็นว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของสปอร์ที่ทนต่อสภาพแวดล้อม และสามารถรอดตายผ่านระบบทางเดินอาหารของกุ้งได้ จึงมีศักยภาพในการยับยั้งเชื้อ Vibrio ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรค EMS และสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการสูญเสียผลผลิตในฟาร์มกุ้งได้ค่ะ
เมื่อพัฒนาอาหารเสร็จสมบูรณ์นะคะ งานของเราได้ทำการตรวจสอบคุณลักษณะของอาหารที่ผลิตขึ้นตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม อาหารกุ้งเลขที่ 1198 2536 จำนวน 3 คุณลักษณะด้วยกันค่ะ ได้แก่ความชื้น ปริมาณเถ้า และปริมาณกาก โดยความชื้นนะคะ ตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่าไม่ควรเกิน 12% และเมื่อตรวจสอบพบว่าอาหารของเรามีความชื้นอยู่เพียง 10.5% ค่ะ ต่อมาจะเป็นปริมาณเถ้านะคะ ตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่าไม่ควรเกิน 16% และอาหารของเรามีปริมาณเถ้าเพียง 10.7% ค่ะ สุดท้ายจะเป็นปริมาณกากนะคะ ตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่าไม่ควรเกิน 4% อาหารของเราพบว่ามีปริมาณกากเพียง 2.7% เท่านั้นค่ะ
โครงงานของเราสรุปผลได้ว่าอาหารเม็ดสูตร 3 ที่มีไข่ผำ 20% และปลาป่น 20% ได้ให้ผลการเจริญเติบโตของกุ้งโดยรวมดีที่สุดค่ะ และเมื่อเคลือบไคโตซาน 0.06% เสริม Bacillus subtilis ในอาหารที่เราพัฒนาขึ้น สามารถคงตัวในน้ำ ละลายช้า ลดการสูญเสียอาหาร และสามารถต้านเชื้อก่อโรค EMS ได้ดีค่ะ ทั้งยังผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรม เหมาะสมต่อการใช้จริงในฟาร์มกุ้งค่ะ
โครงงานของเราไม่เพียงแค่พัฒนาอาหารเม็ดที่ช่วยให้กุ้งเติบโตดี แต่ยังตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืน คือการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างไข่ผำ นี่จึงถือเป็นก้าวสำคัญของการยกระดับรายได้ และความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง เนื่องด้วยต้นทุนอาหารที่ลดลง อัตราการรอดที่สูงขึ้น และผลผลิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ